กยานังนันทิ ตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปกเรอภิเส เกสัพพพุทธานังอากาป โตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเตปทาคิเนชยันโตโพธิยังโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเตปทาคิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอากาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเต ป ทาคิเน
เอาละนะพวกเรานะ ก็ขณะนี้ ลูกๆของละลูกๆหลานๆของเรา <coughs> กำลังเข้าพิธีบวช ประกอบพิธีบวช ถวายชีวิต โบราณใช้คำว่าถวายอก ถวายชีวิตถวายอกแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีได้เริ่มละ ที่ โบสถ์ของเรา เพราะฉะนั้นตั้งใจ อนุโมทนาไปพร้อมๆกันแหละนะแล้วว่าอะไรก็เอาไว้ตอนเย็นจะคุยให้ฟังก็แล้วกัน ตอนนี้อนุโมทนาบุญกับ เณรลูกเณรหลานของพวกเราทุกๆคนเนอะ
สาธุ
แล้วก็เกิดกี่ภพกี่ชาติเบื้องหน้าจะได้เคียงบ่าเคียงไหล ยกทีมบวชพร้อมๆกันทั้งเมืองทั้งโลกกันละเนอะ
สาธุ
แต่ว่าครั้งนี้ ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้เป็นอัศจรรย์ในวันวิสาขบูชาโดยทั่วหน้ากันเจ้าค่ะ
สาธ
เอา
ุ
ชมการถ่ายทอด บวชลูกหลานของเรากัน
ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุก
วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสาขบูชา เป็นวันประสูติวันเพ็ญเดือนหก วิสาข ปุณณมี จุติจากดุสิตบุรีประสูติทรงเดินเจ็ดก้าวทันที พระมหาบุรุษผู้เปี่ยมบารมีได้เปล่งอาสภิวาจา